สวัสดีครับ อยู่กับผมต่อแต้มดั้มซิ่งนะก็ มีขากล้องไหมจ๊ะ อยู่เนี่ยขากล้องจานโออะ
ไม่มี มันลงหมดแล้ว
ก็ เรามาเยี่ยมทีมงานฮะระหว่างซ่อมรถนะครับ ก็ นี่ครับ เราก็มาอยู่กับพี่เล็กสจ๊วดนะฮะก็วันนี้
อยู่กับ
พี่มาขับสมบัติพ่อตากี่วันแล้ว
4 วัน
4 วันแล้ว
อยู่กับช่องเล็กสจ๊วด
วันละ150นะฮะ ก็กันเองฮะรู้จักกัน <laughs> หลังจากขับ คันเร่งไฟฟ้ามานานรู้สึกไงครับ แปน <laughs>
ครับ
เนี่ยแล้วก็ไปเทเพิ่งกินข้าวเที่ยงเสร็จแล้ววันนี้ผมมาฝากท้องกับทีมงานนะ นี่ พี่วิ่งได้อยู่นี่ได้กี่วันแล้วพี่
3 วัน
3 วัน เนอะเท่าแก่ ใช่ไหม
ใช่
ใช่ผมว่าใช่มา
แกจะเตลิดซอยไปไหนอ่ะ
นี่มันเข้าเส้นนี้ เข้าเส้นนี้
เขาได้ด้วย
ได้ ก็เรากำลังจะไปที่เทในหมู่บ้านเนาะพี่ ก็เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่เทดินนะพี่น้อง จะถึงที่เทยัง โนเซอัมมานะ ร็อกกี้อินดี้สายจวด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  พี่น้องก็ ลบนะ โอ้กำแพงบ้านนี่สวยนะ ไม่นานแล้วโกงหมดนะพี่เนาะ มันโกงไม่มันเนี่ย
มันมีเหล็กด้วย
อ๋อ โอ้ MG แปรดแปรด
ได้เด็กน้อย
เอาเบิ้ลเลยสนใจเลย <laughs> บอกว่าถ้าถามว่าเบิ้ลทำไมอ๋อรถวัยรุ่นยาย
ดูครั้งนี้ต้องเชื่อ
ผมจะยืดหมดแล้วตอนนี้เดี๋ยวผมลงก่อน ครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันพี่น้อง มวก อย่าโอ้อย่า
โอ้
ไป ไป แล้วก็ ทอทงฮานามิ ก็เทในนี่บ่อ๋อ นี่ฮะ ให้รถไถออกก่อนนะครับ เลย ไปไปมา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  ก็ โอ้ น่าจะเสริมตรงนี้ดินพัง เลยมาเลยมาเลย อีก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  อีก มาเอกจ้า <laughs> โอ้ โอ้อยู่ตั้งไกลดู โอ้
แม่งไม่อยู่ต้องโดนน้อง
มาโอ้มันไม่ตกหรอกมันจมก่อนตกอีกพี่ ชอบใจใหญ่อะเด็กสจวด ตามมาเลยเสียตั้มนะ มามามา ไปอย่าไปอย่าไป ไปไปไป อ๋อ บึ๊บ สวยงาม น่าจะถมไปจนสุดนะครับก็ไม่รู้ไม่แน่ใจว่ากี่เที่ยวผมเพิ่งมา รอบ อันนี้ก็เป็นยันมา ก็วิ่งกันกี่คันเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่คัน วิ่งกันสี่คัน โอ้ ร้อนมากเลยครับอากาศ ส่วนอันนี้เป็นรถของทีมงานของพี่เต้ยนะ นายเต้ยครับ ส่วนรถไถเราก็จอดอยู่บ่อครับ ไม่มีคนขับ <laughs> นิ่มมากเสียง ก็รอรถยาวๆ ครับตอนนี้เราไปดูทางกัน น่าจะไม่มีใครมานะ เงียบกริบครับพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ก็ขอจบคลิปนี้ก่อนเนาะ เพราะว่ากว่ารถจะมาก็นานอยู่ ก็เดี๋ยวผมจะไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับผม แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมทุกคน ก็สวัสดีครับ